สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel วันนี้นะครับจะมาพูดคุยถึงเรื่องของเงินบำนาญชราภาพ หากมีการปรับเพดานประกันสังคม นะครับสูงสุดท่านจะได้รับเงิน บำนาญชราภาพสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อมีการปรับเพดานประกันสังคม ตามตารางขวามือ นะครับที่ท่านได้เห็นแน่นอนครับ เงิน บำนาญชราภาพจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ในกรณีที่มีการปรับเพดานประกันสังคมนะครับ 15,000 บาท ขั้นต่ำนะครับ 3,000 บาทมีการปรับ 17,500 บาท เงินบำนาญชราภาพขั้นต่ำ 3,500 บาทมีการปรับ 20,000 บาทเงินบำนาญชราภาพขั้นต่ำ 4,000 บาทมีการปรับเพดานสูงสุด 23,000 บาทเงินบำนาญชราภาพขั้นต่ำ 4,600 บาท เมื่อส่งมา 25 ปีแถบสีเหลือง หากมีการปรับเพดานประกันสังคม 17,500 บาทท่านจะได้รับเงินบำนาญ 6,125 บาทมีการปรับ 20,000 บาทท่านจะได้รับเงินบำนาญ 7,000 บาทต่อเดือนมีการปรับ 23,000 บาทท่านจะได้รับ 8,050 บาทต่อเดือน หากท่านส่งเงินสมทบครบ 35 ปี2นะครับภายในปี 2577 ครบ 420 งวด หากมีการปรับเพดาน 17,500 บาทท่านจะได้รับเงินบำนาญ 8,750 บาท นะครับ ปรับ 20,000 บาทท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ 10,000 บาทและหากมีการปรับเพดานสูงสุดเมื่อท่านส่งเงินสมทบ 420 งวดท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 11,500 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว มาดูตารางนี้ทำความเข้าใจกันนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณครับสวัสดีครับ